สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ รีวิวฉบับเต็มมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรองพื้นที่อยากจะแนะนำที่สุดเลยนะคะ ในตอนนี้เพราะว่ายิ่งใช้ผิวก็ยิ่งดีเรียบเนียนเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะคะ และเนื้อของเขาอะคือทำมาได้พอดีมากทุกคน คือไม่ matte จนเกินไป แล้วก็ไม่ฉ่ำวาวจนเกินไป แต่ที่ทีเด็ดของเขาคือเรื่องส่วนผสมค่ะ เพราะว่าเขาอัดแน่นสารบำรุงผิวมาแบบโอ้โหจัดเต็มมากๆเลยนะ จริงๆเนี่ยเรียกว่าเป็นเซรั่มน่าจะดีกว่าเป็นรองพื้นซะอีกนะคะนั่นคือชิ้นนี้เลยนะคะ จะเป็นรองพื้นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Bobbi Brown นะคะ Intensive Serum Foundation และมีอีกหนึ่งชิ้นที่เขาออกมาคู่กันก็คือ Primer Serum ค่ะ ชิ้นนี้เลยนะคะจะเป็น Intensive Skin Serum Radiance Primer ตัวนี้นะคะคือใช้เดียวๆผิวก็เรียบเนียนดูเปล่งปลั่งดูแบบกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ใช้คู่กับรองพื้นชิ้นนี้ โอ้โห อันนี้บอกเลยนะคะว่าผิวสวยจึ้งผิวแบบปังมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เห็นราคาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ2ชิ้นรวมกันครึ่งหมื่นเลยนะทุกคน ราคาก็จัดว่าสูงเลยทีเดียว แล้วก็ราคาสูงขึ้นกว่าสูตรเก่าด้วย แล้วมันจะดีขึ้นยังไง แล้วก็คุ้มค่าที่จะลงทุนไหมใช้แล้ว finishing ผิวเป็นยังไงสวยสมราคาหรือเปล่า เอาเป็นว่าคลิปนี้รีวิวให้ฟังเต็มๆค่ะ ไปดูกันเลย
เริ่มจาก primer กันก่อนเลยค่ะ หลอดเนี่ยจะเป็นแบบบีบดูหรูหรามากๆ เนื้อของเขาจะเรียบลื่นนะคะ ทาที่ผิวแล้วก็เรียบเนียนทันทีเลย จะปรับให้ผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นเนียนขึ้นอีกด้วยนะ ในเรื่องของส่วนผสมเขาก็ผสมสารบำรุงผิวมาหลายอย่างมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่า โสม สารสกัดจากรากชะเอม แล้วก็อื่นๆอีกเพียบเลย จะเน้นเรื่องการฟื้นบำรุงผิวของเราให้เปล่งปลั่งกระจ่างใส แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นในผิว เมื่อเราทาที่ผิวแล้วพอเกลี่ยเห็นไหมคะ ผิวมันดูสว่างขึ้นเลยนะ ดูเปล่งปลั่งแล้วก็เรียบเนียนขึ้น แล้วก็เบลอรูขุมขนได้เล็กน้อยนะคะ คือผิวโดยรวมเนี่ยดูสวยขึ้นมากเลยค่ะ
ถัดไปเรามาดูกันที่รองพื้นสูตรปรับปรุงใหม่กันบ้างค่ะ นี้หน้าตาขวดของเขามีความคล้ายเดิมเนาะ คือบังเองเป็น FC รุ่นเดิมมากๆนะคะ นี้ซื้อใช้ซ้ำเองแบบหลายขวดมากๆเลยนะคะ หน้าตาแบบมีความคล้ายเดิม แพ็กเกจคล้ายๆเดิม แต่ว่าแตกต่างกันที่ขวดใหม่นะคะ เขาจะเป็นแบบสีทองทั้งหมดแหละ ทองกับดำนะคะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ แต่ในเรื่องที่ความต่างจริงๆ คือเรื่องของเนื้อสัมผัสค่ะ แล้วก็เรื่องส่วนผสมนะคะ ที่แบบโอ้โหอันนี้ต่างมากๆเลยนะคะ มาดูเนื้อสัมผัสกันชัดๆเลยค่ะ คือเขาเนี่ยจะมีความคล้ายเดิมนะคะ แต่ว่าไม่ฉ่ำเท่ารุ่นเดิมนะคะเพิ่งเนี่ยจะใช้เป็นเบอร์ Porcelain ค่ะ ก็คือในสูตรเดิมเนี่ยจะเห็นว่าสว่างกว่าสูตรใหม่นะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะประกาย shimmer นะคะ ที่เขาช่วยกระจายแสงในสูตรเดิมนะคะ คือเวลาทาแล้วเนี่ยผิวเขาจะเงาระดับ max เลยเนาะ แต่ว่าในรุ่นใหม่เนี่ยเขาปรับระดับลงมาค่ะ อยู่ประมาณสัก medium อ่ะ ก็คือยัง glow อยู่นะ แต่ว่าจะไม่สะท้อนวาวแบบสูตรเดิมๆค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่บ้างชอบมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของความติดทนค่ะ ในสูตรใหม่ของเขาเนี่ยคือติดทนมากกว่าเดิม คือจะแบบไม่ฉ่ำไม่แฉะนะคะ แล้วก็ติดหน้ากากอนามัยเนี่ยน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของเนื้อสัมผัสหรือ finishing เราอาจจะมองเห็นด้วยตาเปล่านะว่ามันแตกต่างนะคะ แต่หนึ่งอย่างที่มองไม่เห็นแน่นอนนะคะ คือเรื่องของส่วนผสม อันนี้นี่มีการปรับสูตรแบบโอ้โหเรียกว่าอัดแน่นจัดเต็มมาให้จริงๆนะคะ ในสูตรใหม่นี้เนี่ยน่าจะเรียกเป็นเซรั่มที่มีสี น่าจะเหมาะกับการเป็นรองพื้นด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเขาจัดเต็มจริงๆนะคะ ในเรื่องของส่วนผสมของถั่งเช่านะคะ อันนี้มากขึ้นกว่าเดิมถึง 10 เท่าเลยทีเดียวยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เขายังอัดแน่นสารบำรุงผิวเข้าไปอีก 26 ชนิด ซึ่งสารสกัดของเขาเนี่ยจะเน้นให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้น ดูแบบเปล่งปลั่ง ผิวแข็งแรงเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวของเราเนี่ยทนต่อมลภาวะแล้วก็สภาวะภายนอกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เนื้อของเขาเข้มข้นแต่ว่าเกลี่ยได้ง่ายค่ะ ปกปิดระดับปานกลางนะคะ คือยังโชว์งานผิวอยู่นะ แต่ว่าปกปิดรอยแดงรอยดำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในเรื่องของความ glow นะคะ ยังคงอยู่ค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้ glow มากแบบฉ่ำวาวมากขนาดรุ่นเดิมนะคะ รุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าเซ็ตตัวได้ดีกับผิวค่ะ และเมื่อที่เขาเซ็ตตัวกับผิวแล้วนะ จะติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมง โดยที่สีเนี่ยไม่เปลี่ยนระหว่างวันด้วย เรียกว่าเป็นการปรับสูตรครั้งใหม่ที่ถูกใจมากๆค่ะ นี่ค่ะ finishing ผิวเป็นไงคะ ชอบไหม ส่วนตัวบ้องชอบมากเลยนะ คือผิวมันดูสวยแพงนะคะ ดูแบบดู glow ดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น แล้วงานผิวคือยังเป็นงานผิวไม่ตึบไม่หนาจนเกินไป แล้วก็บำรุงผิวของเราได้ทุกวัน เรียกว่าเป็นการแต่งหน้าที่ไม่รู้สึกผิดเลย เหมือนการทาเซรั่มแบบทุกวันอะรู้สึกว่าอยากแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็ชอบมากๆนะคะสำหรับการปรับสูตรในครั้งนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ลงทุนไปอ่ะมันคุ้มค่า คือปกติเราซื้อเซรั่มขวดหนึ่งก็กี่บาทแล้วอ่ะก็แพงแล้วใช่ไหมก็หลายพันแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้คู่กันคืออย่างที่บอกไปว่าผิวมันแบบมันจึ้งอะผิวมันสวยจริงๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้คู่กันจริงๆนะคะ เพราะว่าสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ได้รับการบำรุงแบบสกินแคร์แบบแน่นๆเลยค่ะทุกคนนี่ก็ฝากเอาไว้นะคะอ๋อแล้วก็ลุคนี้ป้องไม่ได้ทาแป้งฝุ่นด้วยนะ คือมันไม่แฉะนะทุกคน คือแบบเนี่ยผิวแบบสวยๆ glow แบบเปล่งปลั่งอะเอาเป็นว่าผิวสวยมากจริงๆค่ะ อยากให้ลองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ไปลองเนื้อไปลองสีกันได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ของ Bobbi Brown ทุกสาขาเลยนะคะ อันนี้รับรองว่าได้น้องกลับบ้านมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเนื้อดีจริงๆ ใช้แล้วติดใจกันแน่นอนนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มีหลากหลายช่องทางเลยเดี๋ยวลงไว้ให้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเข้ามาทยอยตอบให้นะคะ โอเค ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ